ครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาตกปลานะ แต่ว่าจะมีเทคนิคนะครับ เรียกว่าเป็นเทคนิคมาแนะนำนะครับ ในการตี Skipping นะครับอ่าคือการตีให้เหยื่อเนี่ยมันกระดอน กับผิวน้ำนะครับ ในกรณีที่เรา มีพุ่มไม้อ่ะสมมติ ด้านนี้มันเป็นมีพุ่มไม้อยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วเราจะต้องการตีล้วงเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อให้ ปลามันกัดเหยื่อของเรานะอ่าในเมื่อเราตี overhead หรือว่าตีท่าปกติไม่ได้เนี่ยนะครับ เราก็จะมีเทคนิคในการตีท่า skipping นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ขอบอกว่าเป็นเทคนิคแนะนำเนาะไม่ได้เป็นการสอนนะครับ เอ่อวิธีที่ผมใช้แล้วกันอ่ะว่าตกอย่างไรนะครับ ถึงจะตี skipping ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็คิดว่าจะทำได้กันทุกคนนะครับ ในการตี skipping เนาะอ่าไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวมา ดูเทคนิคกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับมือเก่าที่กดเข้ามาดูหรือว่าใครที่เป็นโปรแล้วเนี่ยเออเทคนิคที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันหรือว่าเออไม่ถูกต้องยังไงผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเออมันเป็นเทคนิคที่ผมทำแล้วมันได้เนาะก็อยากจะมาแนะนำส่วนเทคนิค skipping นะอันนี้ผมเอ่อติดตามนะท่านหนึ่งนะครับคือน้าตุ้ม Thai Street Fishing นะอ่านี่เป็นไอดอลเลยของผมแล้วก็ใครหลาย ๆ คนเนาะก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับอ่าก็เดี๋ยววันนี้มาฝึกฝนกันครับ จะเป็นอย่างไรมารับชมในคลิปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับนั่นนะการตี skipping เนี่ยก็ให้นึกถึงว่า เอ่อ เหยื่อที่ใช้ในการตีเนี่ยจะต้องเป็นเหยื่อประเภทเหยื่อยางนะครับ soft plastic เนาะอ่าประเภทที่มันตัวใหญ่นิดนึงเพื่อให้มันกระดอนน้ำได้สวยงามนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะมีหลักๆเลยเนี่ย จะเป็นเหยื่อประเภทนี้นะอ่ะเห็นไหมครับ ประมาณเนาะประมาณสิบกรัมถึงสิบแปดกรัมนะครับนั่นนะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเมื่อเหยื่อเราหนักประมาณนี้แล้วเนี่ย weight คันที่ใช้ต่อมานะฮะ weight คันที่ใช้ก็จะต้องเหมาะสมกับเหยื่อเนาะเพื่อให้มันตีออกได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ smooth แล้วก็ออกได้ดีนั่นเองนะครับอ่ะคันที่เหมาะสมนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือ ใน weight แปดสิบสี่นะอ่า แปดสิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ด แล้วก็สิบ ยี่สิบเนาะอ่า weight ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เป็นการควบคุมทิศทางของเหยื่อได้ดีนะครับ แล้วก็ เอ่อตีง่ายเนาะตีอย่างแบบตีได้ง่ายเออพูดง่ายๆ <laughs> ตีง่ายนั่นแหละอ่านะฮะส่วนรอกนะครับรอกที่ผมใช้วันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวนี้นะอ่า Shimano Calcutta Conquest นะครับ อ่ามาพูดถึงรอกนะครับนะนะหลายคนบอกว่าอ่ารอกผมตีได้ไหมเนี่ยยี่ห้อนี้นี่นี่นี่เป็นระบบเม็ดลาเนี่ยอ่ะอีกคนนึงเป็นระบบเม็ดหน่วงเนี่ยตีได้ไหมครับต้องปรับยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ รอกในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่สองระบบด้วยกันเนาะก็คือระบบเม็ดลาเนาะอ่า แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบเอ่อแม่เหล็กอ่า ในการปรับนะครับในการปรับอ่ามันตีได้หมดนะ ที่ผมใช้อยู่นะครับมันจะมี ทั้งเม็ดลาแล้วก็ แม่เหล็กเนาะเออเม็ดเม็ดลาที่ผมตีอยู่ก็มีคูราโด มีกากอต้าตัวนี้เนาะแล้วก็ เอ่อสกอร์เปียนเนาะก็ตีได้ปกตินั่นแหละที่ผมใช้อยู่นะส่วนระบบ แม่เหล็กที่ผมตีได้นะก็จะมีพวกอัลฟา เอ่อแล้วก็ทาทูล่าอ่ะผมก็ตีสองตัวนี้นะครับมันก็ตีได้หมดแหละอ่ะอยู่ที่เรานะ ส่วนพวกอาบูนะครับอาบูก็ตีได้นะครับอ่ะ มาดูการปรับนะครับอันดับแรกมาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งที่อยู่ด้านแขนของเราอ่ะตัว ปรับคอน spool นะอ่ามาพูดถึงตัวปรับคอน spool ครับปรับยังไงอ่าทุกยี่ห้อเลยนะครับมันก็เหมือนกับกับการปรับตีเหยื่อปลอมปกติเนาะก็คือปรับให้ตัว spool เนี่ย ขยับได้น้อยที่สุดอ่ะมีอิสระในการ ให้ตัว spool เนี่ยขยับได้น้อยที่สุดมันจะดังก็แก๊กก็แก๊กแค่นิดเดียวนะ อย่าแน่นมากเกินไปนะปรับแน่นก็ จะตีไม่ค่อยออกนะครับ ให้มันขยับนิดเดียวนะฮะ อันนี้ของผมก็ปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ทางฝั่งเม็ดลาปรับเม็ดลาอ่ะให้นั่นนะนึกถึงแบบนี้ครับเออรอกทุกตัวเนี่ยมันมีระดับไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะอ่ะให้นั่นนะนะครับปรับมา ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมดูชัดๆของผมมันจะ ปรับมาที่แม็กกับมินเนาะผมก็ต้องปรับมาให้อยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะมีขีดบอกนะเห็นไหม อ่านะครับผมก็ปรับมาเลยครึ่งหนึ่ง ถ่ายมือเดียวมันจะ ไม่ค่อยสะดวกขออภัยนะ อ่ะ อ่ะผมปรับมาแล้วครับ นี่นะ ครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมอ่ะบวกลบนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรหนึ่งส่วนด้านในนะครับผมก็เปิดสองเมตรเนาะอันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูนะเปิดสองเมตรปิดสองเมตรนะครับอ่ะ ระบบ เม็ดเอ่อระบบหน่วงนะเม็ดเม็ดลานะครับเปิดสองเมตรปิดสองเมตรนะครับเปิดครึ่งปิดครึ่งอ่ะพูดง่ายๆแม่เหล็กก็เหมือนกันเนาะแม่เหล็กก็เหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ อ่าอันดับแรกนะเวลาเราเกี่ยวเหยื่อเนี่ยให้ทำการเกี่ยวตัวเบ็ดจิ้มเข้าไปในเนื้อเหยื่อนะครับอ่าอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะการฝึกตีนะครับ นี่นะเห็นไหมเบ็ดมันจะโผล่แบบนี้ใช่ไหมครับ ฮะเอาตัวเบ็ดเนี่ยจิ้มเข้าไปในเนื้อยางเลยฝังเข้าไปเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อเวลาตีเนี่ยเราอาจจะตีเข้าพุ่มหญ้าตีกระดอนแล้วเบ็ดมันปิ้นนะเหยื่อออกมาก็จะเสียทรงนะครับแต่เมื่อเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเราตีไปนะครับมันก็จะ เข้าฝั่งในเนื้อยางอยู่แล้ว มันจะไม่มีปัญหาเนาะเวลาเราตีปิ้นตีเข้า หญ้าตีกระดอนน้ำนะครับอ่าประมาณนี้เนาะ อ่าปรับมาแล้วมันก็จะไหลออกประมาณนี้อ่า อ่าไม่หวานเกินไปไม่ไหลเกินไปนะครับ เทคนิคการตีนะฮะเทคนิคการตี ให้น้าๆนึกถึงครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมอ่า ครึ่งวงกลมก็คือแบบนี้นะโค้งครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ตัดขวาง โค้งครึ่งหนึ่งตัดขวางอ่านึกออกไหมโค้งครึ่งหนึ่งตัดขวางนะครับ ฝึกทำก็ได้นะครับ สมมุติว่าเวลาเราเข้าหมายตกปลาทุกครั้งนะ ให้ทำการ อ่าใช้วงสวิงแบบเนี้ย ฝึกเป็นการฝึกนะ อ่าก็เหมือนกับการตี side cast นะตีด้านข้างนะแต่ว่าเราจะมาตีแล้วหยุดอ่ะตีแล้วหยุดฝึกแบบนี้ครับ เดินเข้าหมายก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆให้มันชินให้ข้อมือหัวไหล่เราชินนะอ่า นะฮะเวลาตีเราใช้แค่หัวไหล่กับข้อมือแค่นี้ หัวไหล่ขยับข้อมืออ่ะ นะครับ แค่นี้เลยเนาะ ฝึกตีแรกๆนะครับ ตีเบาๆไม่ต้องเน้นแรงนะครับ ตีเบาๆไม่ต้องเน้นแรงนะครับ ให้เรารู้เทคนิคมันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะฟู่มันจะเละไปนะครับอ่ะแค่นี้แหละง่ายๆ เนาะแล้วเวลาที่เราปล่อยมือนะครับ ปล่อยมืออ่ะเวลาตีแล้วเราปล่อยเนี่ย ให้ทำการยกปลายคันเพื่อให้เป็นการเอ่อ เลียงสายนะเวลาที่มันออกไปแล้วเนี่ยสายมันก็จะออกไปช้าเออออกไปไวเนาะแต่ตัวเหยื่อเนี่ยมันจะต้องกระดอนน้ำเนาะมันอาจจะเดินทางช้ากว่าตัวสายที่วิ่งอยู่ในสปูลนะครับ เราก็ต้องยกปลายคันเนาะเพื่อให้มัน เออ เรียงสายเรียงได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาตีกันเลยนะครับ สมมติผมจะตีไปด้านหน้านะอ่ะด้านหน้าเป็นพงไม้ไอ้กิ่งไม้เล็กๆเนี่ยนะอ่ะผักบุ้งเนี่ย นะตีเบาๆนะครับ ครั้งแรกไม่ต้องตีแรงนะอ่ะลองครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะ เทคนิคการตีนะครับ มันจะไม่ไกลไม่เป็นไรนะครับ ตีไม่ไกลไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเพิ่งฝึกอ่าเราเพิ่งหัดอ่าเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวผมผมลืมบอกไป เวลาทิ้งสายทิ้งสายก็คือการตีจะต้องปล่อยสายประมาณไหนอ่ะ กะไว้ประมาณสามคืบนะครับสามคืบ อ่ะกะไว้เลยหนึ่งสองสามนะประมาณสามคืบเนาะไม่สั้นไม่ยาวไปกว่านี้สำหรับผมนะอ่ะเทคนิคของผมนะก็ไว้สามคืบนะครับ ไม่ยาวไม่สั้น ถ้าสั้นนะผมชอบสั้นๆอ่ะนะผมชอบแบบนี้ มันจะเป็นอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตีแบบสั้นๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่านะ ตีสั้นๆนะครับ มันก็ไม่ออกแล้วมันก็ไม่ได้ระยะในการตีนะครับ มันก็อาจจะกระดอนอยู่ด้านหน้านี่แหละแล้วมันก็จะฟู่อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือการไว้สายแบบสั้นๆนะครับอ่าแล้วถ้าไว้ยาวๆล่ะครับนะผมชอบยาวๆอ่ะแบบนี้ผมถนัดแบบนี้ สี่คืบห้าคืบอ่ะสี่คืบห้าคืบเดี๋ยวมาดูฮะ อ่ามันก็ ทำให้เหยื่อเนี่ยกระดอนไปด้านหน้าเลยนะครับปกติ skipping เนี่ยเหยื่อมันก็จะ กระดอนน้ำ ที่แรกเนี่ยไม่เกิน เออไม่เกินประมาณสัก เนี่ย ไม่เกินข้างหน้าเราอะแต่ว่าพอเราไว้สายยาวแล้วเนี่ยเหยื่อมันก็จะกระดอนไปไกลเลยนะครับอืม มันก็จะไม่แมสกันไม่พอดีกันนั่นเองประมาณสามคืบเนาะ อ่านะฝึกนะครับครึ่งวงกลมปล่อย ครึ่งวงกลมปล่อยอ่าดูครับ อ่านะผมจะยกปลายคันช่วยด้วยนะครับ มันก็จะไม่ไกลหรอกเวลาเราปรับ ฝึกไปเรื่อยๆครับการตี skipping ง่ายที่สุดคือการฝึก ฮะไม่มีอะไรยากไปกว่าการฝึกฝนนะครับสำหรับการตี ปลาตกปลาเนาะอ่ะ ฝึกไปเรื่อยๆครับ อ่า มันจะไม่ไกลนะครับแรกๆเนี่ยปกติเป็นเรื่องปกติของการตี skipping นะ นี่ครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ การตี skipping คือการ ฝึกฝนที่ดีอ่านะฮะ จำไว้ว่าครึ่งวงกลมเนี่ย ให้มัน ขนานไปกับผืนน้ำนะเวลาเราปล่อยไป นึกถึงว่ามันจะต้องวิ่งอยู่บนน้ำเนาะแล้วเราก็ยกปลายคันช่วยนะครับ อ่าเห็นไหม แค่นี้นะ อ่าเมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับเริ่มชำนาญแล้วอ่ะ เริ่มตีเป็นแล้วเนาะเราก็ปรับคอน spool นะครับปรับขึ้นมา ให้มันลื่นมาอีกเรื่อยๆเนาะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่อย่าเพิ่งปรับไปแบบหวานเหมือนตอนเราตีเหยื่อปกตินะเพราะว่ามันจะเป็นการฝืนมากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ฟู่ได้นะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะไกลขึ้นเนาะ ไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครึ่งวงกลมปล่อยมือ ครึ่งวงกลมปล่อยมือ นะฮะ ฝึกไปแบบนี้ แรกๆอาจจะคิดในใจนะช่วยช่วยเพิ่มความมั่นใจได้นะครับคิดในใจแล้วก็ ลองทำดูนะครับครึ่งวงกลมปล่อยมือครึ่งวงกลมปล่อยมืออ่ะ คิดไปแบบนี้เนาะมันจะช่วยให้เรา มั่นใจในการตีมากขึ้นนะครับ สำหรับน้าๆนะครับท่านใดที่มีเทคนิคในการตี skipping เก่งๆนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเป็นการแนะนำเทคนิคการตี skipping นะให้น้าๆได้ลองใช้กันได้ฝึกฝนกันนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปตกปลาที่ไหนก็รอติดตามชมนะครับก็ขอบคุณนะนะครับกดติดตามกดคอมเมนต์นะครับขอบคุณนะนะทุกท่านนะผมกดอ่านแล้วก็ เอ่อพูดคุยทุกคนนะครับ กด คุยพูดคนเอ่อพูดคุยกัน <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ